สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 284 มีพระสวยๆ20 รายการมานำเสนอพร้อมกับรายการพิเศษอีกหนึ่งรายการนะครับ เป็นรวมเป็น 21 องค์นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะกับ EP ที่ 284 นะครับ EP ที่ 284 นะครับท่านนะครับ รายการที่1นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ครับ รายการที่2ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนอะไรยังไงนะครับนี่ การที่2นะครับ รายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆอยู่ในกรอบสแตนเลสนะครับนี่ รายการที่3นะครับ รายการที่4เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณนะครับนี่ เนื้อหาเก่าๆสวยๆเลยนะครับนี่นะครับ รายการที่4รายการที่5ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ นี่นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับรายการที่5นะครับ นี่นะครับรายการที่6เป็นพระคงนะครับ <coughs> ทานโทษนะครับ เป็นพระคงสีดำนะครับเนื้อดินนะครับ สกุลลำพูนนะครับนี่ พระคงลำพูนนะครับ รายการที่7เป็นพระพิมพ์นางพญานะครับ นี่นะครับ ภาพมันเหมือนไม่โฟกัสนะ นี่นะครับ รายการที่7นะครับ รายการที่8เป็นพระพุทธนะครับ เป็นเนื้อชินนะครับนี่สามขานะครับ หล่อตันนะครับ ไม่ทราบว่าออกที่ไหนอะไรยังไงนะครับ เป็นพระพุทธสามขานะครับ รายการที่9เป็นพระเนื้อชินนะครับ นี่นะครับไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะ เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับเลี่ยมพลาสติกเก่าๆนะครับหลังลายผ้านะครับ นี่นะครับรายการที่9นะครับ รายการที่10เป็นพระเนื้อดินนะครับ นี่นะครับ เป็นพระเนื้อดินนางพญานะครับนี่ แลจะลอยๆนิดนึงนะ รายการที่10นะครับ รายการที่11เป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับ อยู่ในกรอบพลาสติกเลยนะครับนี่ เนื้อดำนะครับลงทองด้านหน้านะ นี่นะครับรายการที่11นะครับ รายการที่12ก็เลี่ยมพลาสติกมานะครับ เป็นภาพพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับ ขี่ไก่หางพวงนะครับเนื้อดินนะครับ อยู่ในกรอบพลาสติกเหมือนกันนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่นะครับ รายการที่13อยู่ในกรอบสแตนเลสนะครับสายวัดสะพานสูงเหมือนกันนะครับ ลงรักลงทองนะครับนี่ อยู่ในกรอบสแตนเลสนะครับรายการที่13นะครับ รายการที่14เป็นพระกระดูกผีวัดโพนะครับลงรักลงทองนะครับนี่ เป็นพระเนื้อผงกระดูกผีนะครับ ลงรักลงทองนะครับนี่นะครับ อันนี้คือมีรอยกระท้อหน่อยนะครับเป็นเนื้อในนะครับลอกๆนะครับ เนื้อในเป็นเนื้อผงนะครับ นี่นะครับ กระดูกผีนะครับวัดโพ รายการที่15เป็นพระหลวงพ่อปานนะครับ ขี่ครุฑนะครับ หลวงพ่อปานขี่ครุฑนะครับ รายการที่16เป็นพระปิดตานะครับ ลงบอลทองนะครับคุกลักลงบอลทองนะครับสภาพผ่านการใช้มานะรายการที่16นะครับ รายการที่16ครับ รายการที่17เป็นพระซุ้มกอนะครับ ซุ้มกอเนื้อดินนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับซุ้มพระซุ้มกอเนื้อดินนะครับ รายการที่18 เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านนะครับนี่ การที่18เป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่ มีรูเสียบนะครับรายการที่18นะครับ รายการที่19เป็นพระกิ่งนะครับ พระกิ่งเก่านะครับหล่อทองเหลืองนะครับ ไม่ทราบที่นะครับนี่ ด้านหลังมันมีจอปลอนะครับ เอ้ยด้านล่างนะครับด้านก้นนะครับนี่ อุดแผ่นทองแดงนะครับ เขย่ามีกิ่งนะครับ เป็นกิ่งหล่อทองเหลืองก้นจอปลอนะครับ ก้นเป็นทองแดงนะอุดทองแดงนะครับ รายการที่19นะครับ รายการที่20ก็เป็นพระนางพญานะครับ นี่นะครับเนื้อดินเผานะครับนี่ เหมือนจะมีสองหน้าในอีกหน้าหนึ่งจะ เลือนลางหน่อยนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นไงหรือว่าเขาแกะขึ้นมาอีกหน้าผมก็ไม่ทราบนะครับจะเป็นสองหน้านะ อีกหน้านี้ก็มีนะครับนี่ แปลกดีนะครับ พิมพ์สองหน้านางพญานะครับเนื้อดินเผานะครับ ครบ20รายการนะครับ20รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับพร้อมกับนี่เลยนะครับ รายการพิเศษนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงแต่ไม่แดงมากนะครับ เป็นงบน้ำอ้อยนะครับคาดว่าเป็นสุโขทัยนะ เดาว่าอย่างนั้นนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ2นิ้วกว่าๆนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับประมาณ2นิ้วกว่าๆนะครับนี่ เป็นพระงบน้ำอ้อยนะครับ อันนี้ผมต้องการที่400บาทพร้อมส่งนะครับ เป็นพระงบน้ำอ้อยสุโขทัยนะครับตะกั่วสนิมแดงนะครับ เป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่21ครบ21รายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับคลิปเช้าตี 4ถึงตี 5คลิปบ่ายก็บ่าย 2ถึงบ่าย 3นะครับ 0939652361 นะครับ ส่งผิดจากที่ไลฟ์ ส่งไม่ถึงยังไงผม โทรหาผมติดต่อผมได้24ชั่วโมงเลยนะครับขอบคุณครับ